กินข้าวยังพอ กินข้าวยัง
ขวดที่ซ่อน อันนี้ขวดน้ำแดง
โอ้ขวดกีซ่อนขวดดักแด้
วันนี้กินก็บุ้งว่างไป
อ๋อ อ๋อมีขวดกีซ่อนเนี่ยติ
ฮะ
ที่เหลือเอามาติ
มันซื้อมาใช่เหรอ
เพิ่นไปไต่กีซ่อนได้เมื่อคืนเพิ่นว่า
ฮะ
เพิ่นไปไต่แมงกีซ่อนได้เมื่อคืนเพิ่นว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าจะไปหัวไทยเหรอ
อ๋อ เพิ่นยืมเครื่องผมไปอยู่ไปเปิดล้อแมงกีซ่อนมาสั่นว่า
เชียงอย่าง
เครื่องบลูทูธผมมาแล้ว
ฮะ
เครื่องเปิดเพลงผมมาแล้ว เพิ่นไปล้อแมงกีซ่อนได้เพิ่นว่าเมื่อคืนเนี่ย อืม
แล้วนอนอยู่หัวจะกินมะขวมาเจ้าเจ้าเห็นหัวแม่กีซ่อนเนาะ
อืม อืม
บ่ได้หรอ
หืม
คือต้องต้องมาซื้อมาไว้ตัวว่านนี่ดิ
อ่ะหลาเมื่อคืนนี่ล่ะก็ไป
บ่แม่นเบอร์
อ๋อ
มันว่าไว้ในตู้
อืม
บ่เห็นบ่เห็นแม่งเดียวมันว่า
อืม อ๋อ
ไม่ตู้ว่าสิเนาะ
เป็น
ตู้เที่ยงเนาะ
อืม
ถ้าผมจะปวดปวดปวดไปอย่างนั้นเหรอ
คือหูจักความแต่นางล่างถวยล่างซ้ำบัดทีนี้
จะควบจะควบอย่าง
อืม
บอกกับปากเปียกจัง
บอกกันจนปากเปียก บ่ล่างถ้วยล่างซ้ำ
อืม
ล่างให้มันหล่อนๆเด้ล่างมัน
ล่างร้อนอยู่
หล่อนอยู่บ่
เออ
ใส่สั้นไล่อยู่บ่
ใส่อยู่
อืม
ไปยัง
อืม สิไปหาแล้วกิน
หามาเปลี่ยนเด้อ
สิกินหยัง
จะกินหยังก็ได้
อยากกินหยัง
กินหยังก็ได้เบิดเนื้อว่าแต่บ่สากกับ มีด
<laughs> สากกับโคกกินบ่ โอ้บักละมุนแล้วใหญ่แล้วตัวนี้
มันได้แล้วแต่ว่ามันหังบ่สุกจักเทีย
บ่สุกแล้วเจ้าของว่ามาเบิ่งจักเทื่อเนาะ แม่ล้างถ้วยล้างซ้ำ ล้างพอได้ใส่ก่อนก็ได้เดี๋ยวมื้อแลงลูกชายมาล้างให้ ยินบ่
เออ
ล้างพอได้ใส่ก่อนก็ได้เดี๋ยวมื้อแลงลูกชายมาล้างให้
เอาไปสิล่างอ่ะมันแล้วตัวมันจังบ่จิตตา
โอ้เดี๋ยวมื้อแลงลูกชายมาล้างให้ก็ได้ ล้างพอเจ้าของได้ใส่หั่นนะ ถ้าสิใส่เฮ็ดได้อยู่ได้กินนะเดี๋ยวมื้อแลงลูกชายมาล้างให้ แล้วลูกชายไปหากินข้าวกินน้ำกัน ยินบ่ จ้าสันตัว
จ้าค่ะ
เออ เดี๋ยวลูกชายมาล้างให้ดอกมื้อแลง แต่ว่าตอนนี้ปวดหลังอยู่ ไปหาน้ำมากินกัน โอ้หมากละมุดพญาทน มันว่าแม่นหน่อยๆเด้นี่เต็มอยู่เด้นี่พี่
มีตุ่มตำมั นี่
อืม
ล่ำบีบเอาเบิดแล้วน้อยสุก
ปลาล่ำมาติมื้อเช้าเนี่ย ได้ยินเสียงแซวๆอ๋อสิ
อืม แต่ว่าตั้งแต่กี่โรคโรคด้วยน้ำมันนี่
อ๋อ
อีล่ำปิดเอาเบิด มือนึงเอาถงอย่างหนึ่ง
อ่า มาลักตะหมักละมุดกินนะติปลาล่ำ โอ้ยโอ้ยสุกไปเนาะบ่ทันได้สุกจักหน่วยตัวนี้
มันสิสุกต่ำโว้มันปิดไปก็ได้เฮ้ยปิดไป
เอาไปบ่มตัว เพิ่นเอาหน่วยใหญ่ๆไปบ่มไว้กินตัวมันทันได้สุกดอกมันบ่มีมันบ่ค่อยสุกคาต้นดอกพอจะทน
เพิ่นเอานายแม่พุ่นได้มาอ่าง
อ่า
ปิดไปทับไปพ่วมให้แม่ยายยุ่นก่อนว่า
ว้ายเอาหน้าแม่มาอ้าง คือบ่ขายให้เราให้เราซื้อตัว เราบ่เอาผักเรามาเปลี่ยนบ่ ฮะ
ฮะ
เราบ่เอาผักเรามาเปลี่ยนเอาบ่
บ่ได้
<laughs> อืม นี่แหละ พี่น้องนะครับผม โอ้
ก็ทำท่าว่ามาหาไปเฮ็ดผมพุ่นเด้
อ่า
ผลสุดท้าย
เราไปเฮ็ดไป
<laughs> ไปซอยผมนะ
ซอยยัง ไปซอยยัง
ซอยแล้ว
อ๋อ
ก็จังว่าอันเพิ่นได้มาปิดเอาอันนี้ล่ะ
โอ้ว่าสันเถอะ
ก็บ่มไว้ให้แม่ยายยุ่นกินก่อนว่าซั่น <laughs>
เออ แจกพี่แจกน้องกินไปทั้งสันละ
เออ
มันก็หลายอยู่ กินจนเบื่อพอละเจ้ากับพ่อเจทนนะ แม่นบ่ยาย
ฮะ
แม่นบ่ เด้ เรื่องไม่ย่อยๆล้างถ้วยแล้ว
มีแต่พ่อใหญ่ทนล่ะเรา
เห็นมาเดี๋ยวอันล้างไว้ถ้าเจ้าของสิใส่ซื้อเดี๋ยวมาเลี้ยงลูกไส้มาล้างให้ นั่นมันสิบ่หลอนตาบ่เห็นหุง โอเคบ่
เออเออ
เออเออจ้าจ้าสันตัว
จ้าจ้า
โอ้
เข้าแล้วก็สั่น
เออเศร้าโหลดเศร้าโหลดเดี๋ยวมาเลี้ยงมาล้างให้
ตัวหนึ่งหัวมันกินแล้วมันกล้วยตัดมา
อืม ไม่หยัง
กล้วยนี่ได้มันคือบ่สุก
เสี่ยวผู้อีกอ่ะ
ฮะ
เอาผู้หยังวะติ
เออ
เอาผู้ขาว
ผู้ขาว มันเป็นยังไงผู้ขาว
ผู้เขียวนี่ล่ะ <laughs> ผู้เขาดิ
<laughs> เออบ่ผู้เขาบ่
บ่
สิแบกมาบ่ได้ทอดแล้วผู้เขา เสี่ยวตะผู้
เอาแตะผู้
โอ้
หมากกันยังอยู่
อืมหมากยังอยู่ แต่ผู้บ่ยัง
ผู้เบิดจะรายมือแล้ว
โอ้ แต่หลายมือแล้วเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งให้เด้อ
ครับ
สิไปเบิ่งตลาดแต่บุบัดที่นี่ ตลาดบองที่เคยซื้อกับบ่มี อ่า เออเดี๋ยวมีของมาส่งเด้อของผมอ่ะ นี่ครับผมนะ ก็
เงี้ยตัวย่อย เจ้าเล่าก็ได้สามใบเท่านี้ป่ะ
ผมบอกให้แล้วเศร้าเดี๋ยวผมสิมาล้างให้มือแรง เออ
คงมาคอยเศร้าเนาะ
เออ เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวไปหาซื้อนึกกินเออผมไปหากินข้าวกัน เดี๋ยวจะไปเบิ้งผู้ให้เล่าพ่อมันนะ เอออยากได้ผู้สิยกผู้เขามาให้เล่าอยู่ <laughs> แม่ย่อยนะครับผม แม่ย่อยแม่ย่อยนะครับผม ครับแต่ว่าลูกชายก็จักสิไปไทยละว่าแต่ว่าเมื่อแรงสิมาล้างถ้วยล้างซ้ำให้พ่อให้แม่อยู่ อ่ะ ก็ตามนั่นแหละครับผม อ่ะอยู่บ้านอยู่ซองก็ ทำหน้าที่ของลูกอยู่เป็นหมู่เพิ่น นะครับอยู่เป็น เอ่อหมู่คุยหมู่แซวเว้าเล่นเว้าหยอกเล่าไปเรื่อยแหละครับผมเนาะ พ่อผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมีกำลังใจ ได้เห็นลูกเห็นหลาน อ่า โอเค เดี๋ยวสิไปหากินข้าวแล้วค่อย ตามนั่นแหละ เดี๋ยวสุดท้ายคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆอืม นะครับ โอเคนะครับเนาะ สองเถ่ามันก็อยู่ที่แหละครับผมอยู่บ้านอยู่ซอง อ่านะครับผมดูแลกันไป ถ้าผมไม่เห็นล้างถ้วยล้างซ้ำก็เออบอกเพิ่นไว้ละเออเดี๋ยวผม ล้างให้ดอกนะ พ่ออันใดเฮาเฮ็ดได้ให้พ่อให้แม่ได้มันบ่ลำเหลือบากกว่าแรงเฮาก็เฮ็ดไปละครับผมเนาะ เออเดี๋ยวก็จะไปหาซื้อผู้มาให้เราอีกกัน แม่ย่อยก็ได้ เออ เอาเจ้าของรถไปใส่ก็เห็นแต่รถจอด โอเคนะ เดี๋ยว จักสิไปหากินข้าวใส่ดีวะ โอ้ ไปกินข้าวใส่ดีวะ นี่ นี่ก็ เพิ่งจะเที่ยงนะครับผมเที่ยงกว่าๆ ไทยบ้านไทยเมืองเพิ่นพากันไปไสเบิดน้อ แล้วไปขอเขาวัดกินวะ ขอเขาวัดกินซะบ่ อยู่วัดมีผู้มีมีผู้ให้ไม่ย่อยๆมาวะ เออ อ่ะโอเคนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละเออบ่ได้ท่าคอกท่าครีมเลยนี่ โอ้มาอยู่บ้านบ่ได้ท่าครีมเลยวะ ผู้หายได้ล่ะเนาะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งในเด้อครับผมช่วงนี้อยู่บ้านนะครับแล้วก็ปวดหลังพร้อม นะครับผู้ใดเฮ็ดงานอยู่พุ่นก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าละเออ <laughs> เป็นกำลังใจให้ปวดหลัง มันปวดหลัง ตามนั่นสวัสดีครับไปหากินข้าวกัน